คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาพบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นิมิตหมายใหม่ครับในการปรับปรุงยุคใหม่ ใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงอยู่สองเดือน ในช่วงที่เรารอผลการออกสลากออกครับ ในชุดนี้งวดนี้ก็เลยมีเลขโชคประจำวันเสาร์ผมไปทำขึ้นมา ครบทั้งเจ็ดวันครับ เพราะฉะนั้น สิบหก พฤษภาคมจะตกอยู่ที่วันเสาร์เรามาดูเลขวันเสาร์กันครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เอาเลขกำลังวันนี้นะครับลองมาจัดเป็นชุดดูหรือว่า นี่ครับผมจะมีให้ปกติผมทำไว้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือแผ่นจาก iPad ผมนะครับจาก iPad ให้เห็นชัดๆ ตัวเลขที่ที่เราได้เลขประโชคประจำวันเสาร์นะครับ เราจับไปสองตัว โดยผมใช้ถอดแบบจากใบเขียว ตัวที่ออกบ่อยที่สุดในวันเสาร์ ตามสถิติใบเขียวแล้ว หนึ่งเก้าครับเรียงจากซ้ายไปขวาเลย หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ อันนี้ทำขึ้นมาโดยเฉพาะโดยช่องเรา DTV นะฮะ เค ที วี เอ็น DTV ร่วมมือกัน จะทำขึ้น จะลองดูว่า เราเอาตัวเลขสองตัวแรกเป็นตัวหลักคือหนึ่งกับเก้า นี่หนึ่งกับเก้า เพราะฉะนั้นจัดเป็นชุดเราก็จะได้นะครับหนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เก้า สองแล้วก็ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์แล้วก็เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์นี่คือสองตัว ถ้าสามตัวเราก็จัดไล่ไปเลยหนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า อะไรทำนองหนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์แล้วก็ไปไล่เป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เจ็ดอะไรเงี้ย พอครบหนึ่ง เจ็ด ศูนย์แล้วเราก็มาทำเป็นเก้า สอง สาม เก้า สอง ศูนย์ทั้งหมดจะได้เป็นยี่สามสิบ สามสิบห้าชุด ตรงนี้ได้เป็นสามสิบห้าชุดนะครับเจ็ดตัวนี้สามสิบห้าชุดถ้าหกตัวนี้ยี่สิบชุด กลับไปกลับมาก็ร้อย เท่าไหร่ยี่สิบเป็น ร้อย ร้อยยี่สิบเออร้อยยี่สิบ ตรงๆนะ เออกลับตัวกลับไปกลับมาเป็นร้อยยี่สิบในนั้นคือหกตัวถ้ามีเจ็ดเนี่ยตรงนี้สามสิบห้าคูณหกเข้าไป ก็ประมาณนั้นนั่นแหละครับ นี่คือ ไอ้ตัวเลขโชคประจำวันเสาร์เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนดูรู้สึกว่าไปใช้กับสถิติต่างๆรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุม แล้วเราค่อยเจาะลึกกันครับนะเจาะลึกกันว่าจะชอบเลขเด่นเลขเด่นไหนดูเลขวิ่งสวยๆนะวิ่งบนหรือวิ่งล่าง ถ้าวิ่งบนก็เอาวิ่งบนแล้วก็มาจับเอาตัวนี้เป็นเลขบินแล้วกัน นะตัวนี้ก็มาเป็นฝากกัน ปกติผมทำคลิปลงไปแล้วให้แล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันละคลิปวันละคลิปวันละเลขประจำวันนะครับวันจันทร์หนึ่งคลิปวันอังคารหนึ่งคลิปอะไรเงี้ย ทยอยให้แล้วครบเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะจดให้ทีหนึ่ง สมมติว่าตรงนี้เราก็มาจดไว้หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แต่เราไม่เอาตามนั้นเราจะเอาตามไหนเราเอาตามเลขวิ่งเรา เราจะมาเรียงใหม่ นี่คือวิ่งบน วิ่งบนเราได้แปด เจ็ด หนึ่ง อันนี้สถิติของตัวเลขเยอะๆนะครับทำสูตรมาสองเดือนอ่ะ สองเดือนทยอยกันทำมาแล้วจะมาเทียบชนกันนะหลักร้อยผมได้แปด ห้า เจ็ดนั่นแหละหลักสิบหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเลขวิ่งผมจะวิ่งตัวนี้เป็นหลักแล้วกัน ผมจะใช้เลขหนึ่ง ตัวบนเราใช้เลขหนึ่ง ตัวล่างเราใช้เลข ที่ชนกันคือเลขแปดเพราะฉะนั้นผมจะเอาหนึ่งกับแปดมีไหมครับไม่มีทั้งคู่มีเลขหนึ่ง เอาเลขหนึ่งเป็นหลักก่อน เสร็จแล้วเลขแปดไม่มีถ้าเลขแปดไม่มีผมขอเป็นเลขศูนย์ โอเคครับเราจะได้เป็นเลขศูนย์ วิ่งล่าง เพราะฉะนั้น เน้นหลักก็คือหนึ่งกับศูนย์ สองตัวแรก คราวนี้ก็ไล่ไปเลยครับ เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นเวลาเราจับเป็นชุดเราก็จะได้เลขดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ผมจะไล่มาถึงแค่ตัวอันดับท้ายก็คือเลขกันไว้ นะครับกันไว้ก็คือ เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็ สอง สาม เรียบร้อยครับแต่นี่บนล่าง ประมาณนี้ วงไปเลย อันนี้คือเลขกันไว้ อย่าลืมถ้าท่านจะเบิ้ลท่านก็เบิ้ลได้แค่หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์ ก็มีประมาณนี้นี่คือคร่าวๆครับลองมาดูครับว่างวดนี้จะเป็นอย่างไรกับชุดเลขโชคประจำวันเสาร์ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เน้นเลยครับ เน้น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์สามสามศูนย์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีครับเฮงเฮงเฮงครับขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ครับหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์สวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ